สวัสดีครับ พี่ๆนาๆที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ พบกับผม Bo Bear นกเขาใหญ่นะครับ วันนี้จะพามาดูนก ป่าเสียงโตๆนะครับ1แกม2นะครับ กำลังเรียกอยู่เลยนะครับ กำลังเรียกอยู่เลยนะครับ แป๊บนึงครับ นี่ครับโอ้โหเรียกจัดๆเลยนะครับเสียงโตๆ โอ้อันนี้ไอ้มั่วผมนะครับ นี่ครับครูอยู่นี่ครับ นี่ครับ ครูจัดๆเลยนะครับนกเสียงโตลูกผสม1แกม2นี่ครับ มันเรียกแล้วครับ นะครับวันนี้จะนำมันออกต่อนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สลับเรียกสลับโยนเลยนะครับ ครับมาฟังนกใหม่ผมนะครับ มีขัดด้วยนะครับ น่าจะเป็นนกคารมนะครับ เสียงไอ้มัวครับ ครับโอ้โหเรียก ยังไม่กล้าขยับปีกนะครับ ครับ ผมนอนอยู่กับเปนะครับ ฟังเสียงนกตอนบ่ายๆ ตัวนี้ผมไม่เปิดแบ่งนะครับตัวนี้ นะครับมีขัดมีหนุนเลยนะครับ ฟังดีๆครับ จะมัวขันโยนนะครับ นี่ครับไม่กลัวผมเลย เมื่อก่อนเป็นสายต่อดินนะครับ แต่ว่าผมที่บ้านผมมันไม่มีใครเล่นสายต่อดิน ต่อสายไฟ ต่อดิน ได้หมดเลยนะครับนกตัวนี้ ครับ มาดูไอ้นี่เรียกต่อนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะครับ กำลังเรียกอยู่นะครับ เนี่ยผมเพิ่งได้คูอ่างมานะครับ ตัวนี้ครับ คูอ่างสองกุก อ่างหกคำนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมได้มาเมื่อวาน เสียงโตๆนะครับ ตัวนี้ เสียงใหญ่นะครับ กุกเดียว นกโล่งนะครับ ไม่มีคารม ตัวนี้ครับผมเพิ่งได้มาใหม่ ผมเลยถอนปีกออกนะครับ เพราะว่ามันกลัวมันดิ้นจนจมูกมันแตกนะครับ เพราะว่ามันเป็นกรงเหล็กด้วยนะครับ นี่ครับคูอ่างของผม มีคนจองเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ จากกรุงเทพนะครับ เขาสั่งจองแล้วเขาจะลงเมาเองนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เขาบอกว่าเขาจองมาแล้วนะครับ ผมก็ต้องให้เขานะครับ เพราะว่ามันเขา น้ำใจคนเล่นนกด้วยกันนะครับ ต้องให้เขาแหละครับ ผมก็จะหามาเรื่อยๆนะครับ ถ้าผมมีเวลาได้ออกต่อ ผม มีเฉลยผมไม่ได้เฉลยหรอกครับ มันเป็นนกคูอ่างอยู่แถวแถว เขต พิมายนิคมนี่แหละครับ ผมเห็นคูอ่างอยู่ตัวหนึ่งสองกุกคูอ่าง ไม่แน่ใจว่าอ่างตลอดหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นคูอ่างเรียกลงกุก แต่เป็นนกช้าๆแต่อ่างตลอด นี่ผมไม่กล้าต่อนะครับ เพราะว่าผมไม่ชอบนก เขาเรียกนกทุ่มโลงหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งหัดเล่นนก มาถึงบ้านผมก็ได้นะครับ ถ้าราคา พอฟังผมก็เปิดแบ่ง ถ้าราคาไม่ถูกใจผมก็ไม่เปิดแบ่งนะครับ ถ้าเป็นสายคูอ่าง 5-6 คำ ก็ค่อยมาคุยกันนะครับ เพราะว่าอาทิตย์หน้า ผมก็จะออก ต่อนะครับ จะไปหานกคารมมาเก็บไว้นะครับ เอา นะครับกำลังเรียกอยู่เลยนะครับ ฝากขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะด้วยนะครับ ผู้ที่ติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ นะครับ นกกำลังเรียกเลยครับเสียงโตๆผมไม่แน่ใจว่าเป็นนกตัวผู้หรือนกตัวเมีย เพราะว่าเข้ามามันไม่ยอมคูเลย เราเข้ากรงได้ประมาณ1 เดือน เสียงมันก็เป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะว่าเข้ามาได้อาทิตย์เดียว มันตีเขาอยู่ในกรงแล้วมันก็คูเสียงโตๆผมก็แปลกใจผมก็เลยจับใส่กรงเลยนะครับ แต่จดยังไม่คูนะครับ ครับขอบคุณครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ Bo Beer นกเขาใหญ่ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ